ในเรื่องของตัวอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ ที่เราที่เราในส่วนของเอ่อประกันก็จะใช้คำว่า อนะตัวย่อหรือ A เอ ไอ ใช่ไหมคะ มันจะมีตัวย่อของมันเนาะเดี๋ยวเราจะลองเข้า เข้าในแอปกันอีกทีหนึ่งนะคะ อุบัติเหตุหรือตัวถ้าภาษาไทยคืออ ก็จะมีอหนึ่งอสองอสามใช่ไหมอหนึ่งอสองอสาม นี่คืออุบัติเหตุเรามาดูคำนิยามของอุบัติเหตุก่อน อุบัติเหตุคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งคือฉับพลัน สองจากปัจจัยภายนอกสามไม่เจตนา สามข้อนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุ ฉับพลันคือมีอะไรมาปะทะ แล้วก็เป็นปัจจัยที่จากภายนอกปวดท้องเป็นอุบัติเหตุได้ไหมฉุกเฉินฉับพลันเลย ไม่ได้ เพราะไม่ได้เกิดจากภายนอกมากระทบหรือทำให้เกิดโอเคไหมปวดท้องเกิดจากภายในเรา ไม่เจตนา ยกของหนักปวดหลัง เตะฟุตบอล เล่นวอลเลย์บอล แล้วหลังดอก เจตนาปะ เจตนา ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ให้เรารู้ว่ารู้เอาไว้เพื่อที่จะไว้สำหรับตัวเองและแนะนำลูกค้าว่าอุบัติเหตุคือจะต้องเกิดจาก ฉับพลัน จากภายนอกที่สำคัญคือไม่เจตนา เพราะฉะนั้นการเล่นกีฬาและอุบัติเหตุ เคลมสมมุติมีประกันอุบัติเหตุ พี เอ ด้วย แล้วก็ที่จะคุยกันเนี่ยด้วยทำยังไง ต้องเลี่ยงเนาะต้องเลี่ยง ต้องเลี่ยงนิดนึงนะคะ อย่าบอกว่า เออไปเล่นฟุตบอลมาแล้วก็มีเหตุ หรือว่ายกของหนัก ย้ายบ้านยกของแล้วเอวเคล็ดอะไรแบบเนี้ยอย่าพูดตรงเกินไป <laughs> ต้องเบี่ยงนิดนึง ลื่นล้มหรืออะไรมากระแทกหรือใครมาชนหรืออะไรต่างๆ ให้เป็นแบบนี้เพื่อจะเป็นเคสของอุบัติเหตุนะคะ ตรงนี้ทุกคนต้องเข้าใจนะ ปัจจัยจากภายนอกฉับพลัน แล้วก็ไม่เจตนาถึงจะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุได้ ทีนี้สัญญาอุบัติเหตุนะคะ ก็จะมีอหนึ่งอสองอสามอหนึ่งอสองอสามเนาะมีสามตัว คำถาม เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าพวกตระกูลอทั้งหลายจ่ายค่ารักษาพยาบาลไหมคะ
เมื่อกี้พี่เปียถามว่าอหนึ่งจ่ายเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ตระกูลอ
จ่ายเป็นค่าชดเชยไหม
อ่าตระกูลอ
ตระกูลอ
ใช่ ก็คือ
อืม
อหนึ่งอันนี้ เดี๋ยวนะ โอเค ถูกถูกอหนึ่งจ่ายเงินชดเชยใช่ไหมคะ จ่ายอะไรอีกคะ เมื่อกี้เฉลยไปนิดนึงละอหนึ่งจ่ายอะไรอีก มีใครตอบได้บ้าง
จ่ายชดเชยจ่าย
โอเค อาจจะสับสนใช่ไหมมาดูกันนะคะ ไอตัวอเนี้ย กับอุบัติกับ พี เอ หรือประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลคนละส่วนกันนะคนละส่วนกันนะคะประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลจ่ายค่ารักษาพยาบาลโอเคไหมคะประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือแม้กระทั่งเอ่อตัวแปดล้านของเราก็ดีหรือหนึ่งล้านก็ดีเนี่ย จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลแบบจำกัดใช่ไหมคะว่าอาจจะครั้งแรกถ้าหนึ่งล้านได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวแต่ถ้าแปดล้านได้ครั้งแรกแล้วก็ต่อเนื่องแต่ภายในสามสิบวันถ้ายังไม่หายจะไม่ได้แล้วถูกต้องไหมแต่ถ้าซื้อประกันอุบัติเหตุเดียวๆรายบุคคลที่ทิ้งปีปีละพันสองพันพวกนั้นน่ะ จะจ่ายค่ารักษาอุบัติเหตุตามวงเงิน ที่อยู่ในหน้าบัตรสามหมื่นห้าหมื่นหนึ่งแสนว่ากันไป นะคะจะไม่ได้ฟิกในเรื่องของระยะเวลาว่าจะต้องจบภายในเดือนหรือสองเดือนเห็นไหมนั่นคือ ค่ารักษาอุบัติเหตุแต่ตระกูลอนี้เป็นสัญญาเพิ่มเติมตัวหนึ่ง ที่แฝงอยู่ในสัญญาเราที่เราขายขายกันเนาะตัวตระกูลอทำหน้าที่อะไรบ้างนี่เลยค่ะอสามดูวงในก่อนนะอสามเหมือนประกันชั้นสามดูง่ายๆเหมือนประกันชั้นสามคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างเดียว เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะอคืออุบัติเหตุเพราะฉะนั้น เจ็บป่วยแล้วเสียชีวิตตัวนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่จ่ายอสามคืออุบัติเหตุถูกไหมเสียชีวิต จ่าย พออสองขยายวงกว้างเหมือนความคุ้มครองเพิ่มมากขึ้นคือนอกจากเสียชีวิตแล้วสูญเสียอวัยวะจ่ายให้ด้วยโอเคไหมคะนี่คืออสองพออหนึ่งเหมือนประกันชั้นหนึ่งจ่ายเยอะสุดคือหนึ่งเสียชีวิตจ่ายสองสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพจ่ายสามชดเชยรายได้จ่าย จ่ายสามตัวเห็นไหมเพราะฉะนั้นอสามจ่ายน้อยสุดอสองเพิ่มขึ้นมาแล้วก็อหนึ่งคือมากที่สุดเหมือนประกันชั้นหนึ่งสองสามถ้าจำง่ายๆนะคะจะเป็นประมาณนี้ อ่ามาดูหน้านี้กันค่ะอันนี้จะเห็นภาพชัดเลยว่าอหนึ่งอสองอสามนะคะอหนึ่งถ้าเสียชีวิตจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติทำทุนเอาไว้สามแสนก็จะจ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสามแสนเลย นะคะส่วนสัญญาหลักทำไว้หนึ่งแสนสมมุติทำสัญญาหลักไว้หนึ่งแสนบริษัทก็จะจ่ายหนึ่งแสนใช่ไหมบวกกับสามแสนเป็นทั้งหมดคือสี่แสน นะคะถ้าเกิดเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเนาะ ถ้าสูญเสียมือเท้าหรือสายตาตั้งแต่สองข้างขึ้นไปก็จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่เสียชีวิตเนาะแต่สูญเสียอวัยวะเห็นไหมคะ จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามือเท้าหรือสายตาหนึ่งข้างจ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นิ้วหัวมือหัวแม่มือและนิ้วชี้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเสียทั้งสองนิ้วคือท่านี้เลย ต้องเสียทั้งสองนิ้ว ถ้าเสียนิ้วโป้งนิ้วเดียว จ่าย ยี่สิบห้าไหม ไม่นะคะงั้นอันนี้ให้รู้คร่าวๆแต่ไม่ต้องจำก็ได้ ให้เรารู้ว่ามันเป็นว่ามันมีแบบนี้เนาะเปียก็จำไม่ได้เหมือนกัน ต้องมาเปิดดูนะคะ ทุพพลภาพชั่วคราวสิ้นเชิง ตัวนี้ค่ะ เหล่านี้เป็นตัวที่ได้ใช้ประโยชน์เยอะมากๆนะคะสำหรับตัว อ อหนึ่งเนาะ มีในอหนึ่งอย่างเดียวเลยนะ พวกนี้เห็นไหม อสองเนี่ย ส่วนเสียอวัยวะมีด้วยเท่ากันเลยนะคะ ส่วนอสามเห็นไหม เสียชีวิตอย่างเดียวที่เหลือว่างหมดไม่มีคุ้มครอง แต่พอทุพพลภาพเห็นไหมชดเชยรายได้เนี่ยค่ะ จะมีในอหนึ่งเท่านั้นนะคะ มีในอหนึ่งเท่านั้น จ่ายยังไง เรามาดูคำนิยามมันก่อนนะ ชั่วคราวสิ้นเชิงสูงสุดคือ ห้าสิบสอง สัปดาห์ จ่ายเป็นรายสัปดาห์นะ พวกนี้ไม่ใช่รายวันเหมือนตัวชดเชยนอนโรงพยาบาลนะคะ ชดเชยนอนโรงพยาบาลจ่ายตามวัน แต่ตัวนี้จ่ายตามรายสัปดาห์นะคะ โอเค ตัวต่อมาค่ะ กรณีนอนในโรงพยาบาลจ่ายสูงสุด ยี่สิบ สัปดาห์ อันนี้นอนโรงพยาบาลแล้วนะคะ และตัวที่สามคือทุพพลภาพชั่วคราวบางส่วน ชั่วคราวบางส่วนนะคะ จ่าย ศูนย์จุดสาม ถ้าจำง่ายๆ ตีความก็คือแสนละสามร้อย แสนละสองร้อย แล้วก็แสนละเจ็ดร้อย ในส่วนของตัวชดเชยตรงนี้นะคะ วิธีการสำหรับตัวเองนะในการจำก็คือว่าถ้าทำงานไม่สะดวกใช้คำนี้ทำงานไม่สะดวกคือทำได้ไหมทำได้ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเหมือนลื่นล้มอ่ะเหมือนลื่นล้มอย่างเงี้ย ชดเชยบางส่วนตรงเนี้ยแสนละสามร้อยจำไม่ง่ายต่อสัปดาห์ นั่นหมายความว่าอยู่ที่ใบรับรองแพทย์ที่หมอเขียนว่าอ๋อทำงานไม่สะดวกหนึ่งสัปดาห์สามวันห้าวันว่ากันไปบริษัทก็จะจ่ายชดเชยออกมาให้แสนละสามร้อยต่อสัปดาห์ หมายความว่าถ้าทำทุนตัวนี้ไว้สามแสนอหนึ่งทำไว้สามแสนเนาะแล้วอยู่ในข้อนี้บริษัทจะจ่ายออกมาคือเก้าร้อยบาทโอเคไหมคะ ถ้าเกิดตรงนี้ใครสงสัยถามนะเก้าร้อยบาท ทีนี้มาข้อต่อมา บางส่วนทุพพลภาพสิ้นเชิงตรงนี้ไม่ได้นอนโรงพยาบาล คือทำงานไม่ได้ แต่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน บริษัทจะจ่ายแสนละเจ็ดร้อยต่อสัปดาห์โอเคไหมคะ แสนละเจ็ดร้อย สามร้อยมาเจ็ดร้อยและความรุนแรงขั้นสุดคืออุบัติเหตุและต้องนอนโรงพยาบาล บริษัทจะจ่ายเพิ่มอีกสองร้อยหมายความว่าจ่ายเจ็ดร้อยบวกสองร้อยต่อหนึ่งแสนคือสัปดาห์ละเก้าร้อยบาท โอเคไหม นี่คือวิธีจำ ทำงานไม่ได้ ทำงานไม่สะดวกทำงานไม่สะดวกก่อนสัปดาห์ละสามร้อยทำงานไม่ได้เลยแต่นอนอยู่บ้านสัปดาห์ละเจ็ดร้อยทำงานไม่ได้และนอนอยู่โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลยังไงก็ทำงานไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมจ่ายสัปดาห์ละเก้าร้อยอันนี้คือต่อหนึ่งแสนนะสามร้อยเจ็ดร้อยเก้าร้อยในวิธีการจำหลังจากนั้นถ้ามันเท่าไหร่ก็ค่อยคูณกันไปถ้าทุนสองแสนก็คูณสองคูณสามแสนก็คูณสามโอเคไหมคะนี่คือเงินชดเชยที่จะจ่ายมาโดยที่บางครั้งไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้เงินชดเชยนะคะนี่คือกรณีอุบัติเหตุเนาะทีนี้ตัวต่อมาค่ะ ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงก็คือเอ่อเสมือนบุคคลไร้ความสามารถแล้วค่ะอันนี้คือคุณหมอต้องเป็นคนสั่งเนาะบริษัทจะจ่ายให้สิบปีปีละสิบเปอร์เซ็นต์สมมุติทำทุนไว้หนึ่งล้านก็ปีละแสน สิบปีก็หนึ่งล้านพอดีถ้าทำทุนไว้แสนหนึ่งถ้าทำทุนไว้แสนหนึ่งก็ปีละหมื่นแบบนี้ค่ะจ่ายสิบปีครบแสนอย่างนี้เนาะทีนี้มีอีกตัวหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆเลยคือค่าบำบัดรักษาโรคกลัวน้ำคือวัคซีนเขาเรียกว่าค่าเซรุ่มเนาะ เซรุ่มใช่พวก โดนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกัดอ่ะอ่าจะไม่ง่ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกัดมีอะไรมั่งหมาแมว หนู อะไรอีก เลี้ยงลูกด้วยนมไม่รู้อะ เออมาเจอบ่อยคือหมาแมวหมาแมวจะเจอบ่อยนะคะจะจ่ายให้ แสนละหนึ่งร้อยใช่ไหม แสนไม่ใช่สิแสนละพันแสนละหนึ่งพันนะคะ แสนละหนึ่งพันทำสามแสนจ่ายสามพันจะได้สำหรับกรณีคนที่ไม่เคยฉีดมันจะมีเป็นมันเป็นเซตใช่ไหมเหมือนโดนหมากัดอย่างเงี้ยค่ะ หมากัดหมาข่วนหรืออะไรก็ตามแล้วเขาบอกต้องฉีดเซรุ่มพิษสุนัขบ้านะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่เคยฉีดมาก่อนมันต้องฉีดประมาณสี่ห้าเข็มใช่ไหมไปจำไม่ได้แล้ว ต้องฉีดจนจบแล้วค่อยมาทำเคลม นะคะถึงจะได้แต่ถ้าบางคนอ้าวเคยฉีดไปแล้วที่หมอบอกให้ฉีดกระตุ้น ตัวกระตุ้นจะไม่ได้นะคะจะได้เฉพาะเคสที่ไม่เคยฉีดมาก่อนเนาะอันนี้คือค่าวัคซีนนะคะ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันเปียเปียได้จากตัวนี้เหมือนกันเปียเคยเคยได้มาแล้ว <laughs> เคยได้มาแล้วนะคะแล้วก็ผ่าตัดก็ตามตารางนะเราไม่ต้องพูดถึงเนาะ แล้วก็กรณี เสียชีวิตด้วยสาธารณภัยจะจ่ายตามทุนประกันเป็นสองเท่า ทุนสองเท่านะคะก็คือทำทุนแสนจ่ายสองแสนสาธารณภัยคืออะไร ภัยที่ ขนส่งที่ถูกต้องอะค่ะเป็นขนส่งที่ถูกต้องเช่นรถทัวร์ มีตั๋ว รถตู้ที่ถูกต้องมีตั๋ว หรือลิฟต์สาธารณะอ่ะบางทีมันมีลิฟต์สาธารณะ ถ้าเป็นลิฟต์ใน ออฟฟิศเราที่ Service Center ทุกคนน่าจะเคยมา Service Center ใช่ไหมที่เปิดท้ายอะค่ะลิฟต์นั้นเรียกว่าเป็นลิฟต์สาธารณะไหมคะ ไหนใครตอบได้บ้าง เป็นลิฟต์สาธารณะไหม
น่าจะเป็นสาธารณะไหมอะคะ
อ่าปุ๋ยว่าเป็น
เป็น
ไม่
สาธารณะไหมเอ๊ะนี่มันเป็นลำโพง
สำนักงาน
ไม่
พี่หรือลำโพงใครนะคนอื่นได้ยินเสียงชัดปกติไหมคะ
ไม่สาธารณะ
ปุ๋ยไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะ
ไม่เสียงมันแตก แต่พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ของลำโพงพี่หรือว่ามันเป็นที่ ที่ของปุ๋ยอ่ะ คนอื่นได้ยินแบบไหนคะ ได้ยินเสียงปุ๋ยชัดไหมคะ
ชัดค่ะได้ยินชัดค่ะ
ชัดใช่ไหมแสดงว่าเป็นที่เครื่องพี่ <laughs> โอเค อ่ะปุ๋ยว่าสาธารณะ คนอื่นมีเห็นต่างไหม
ค้านพี่ปุ๋ย
วางว่าไง
ไม่สาธารณะ
เพราะ
เพราะว่าบริษัทมันมันจดเหมือนเหมือนกับจดทะเบียนในนามพี่เปียอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นจดทะเบียนส่วนบุคคล ไหมคะ
อ่า ก็เลยแบบน่าจะเป็นส่วนบุคคลอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เลยไม่ ใช่ค่ะ
โอเคคำตอบคือของกวางถูก ความหมายคือว่า บริษัทมันเป็นเฉพาะอะค่ะ มันเป็นเฉพาะพนักงานหรือคนที่มีส่วนกับบริษัทนั้นๆ ที่จะ เข้าไปใช้ลิฟต์นั้น อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่สาธารณะ ลิฟต์สาธารณะเป็นอะไรเช่นในห้างเนี้ยค่ะ ใครก็เข้าได้ ใน โรงหนังหรือโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าสาธารณะเนาะประมาณนั้นนะคะ โอเค เหล่านี้ค่ะ อหนึ่งนี่เห็นไหมหน้าที่อหนึ่งเยอะมากๆ ผลประโยชน์มันเยอะมากนะคะ ส่วนอสองก็จ่ายจ่ายแต่จ่ายน้อยลง ส่วนอสามคือเสียชีวิตอย่างเดียวที่จ่ายอหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าถ้าติดไว้อะดีมากเลย อย่างที่หลายๆคนที่รุ่นเก่าก็จะทราบเนาะ เปียได้จากจากตัวชดเชยอุบัติเหตุเนี่ย ตอนนั้นกระดูกแตกใส่เฟือกเป็นเดือนนะคะ แล้วก็มีโดนกระจกบาดอะไรเงี้ย ไปได้เป็นแต่ด้วยความที่เราซื้อทุนทุนตัวอหนึ่งเป็นล้านอะนะคะ ก็ได้แบบหลายหมื่นเลยอะได้หลายหมื่นเลย บาง บางคนเขาได้เป็นแสนก็มีอย่างเช่นผ่าตัดเข่าเหมือนพี่แป๋วอย่างเงี้ยค่ะ ลื่นล้มผ่าตัด ก็ได้เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ย คือเราไม่อยากได้หรอกแต่ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันได้มันก็ happy แล้วลูกค้าที่ไปเจอเนาะพอเป็นอุบัติเหตุเป็นเรื่องใกล้ตัวสุดอะค่ะ เรื่องอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด แล้วก็แล้วก็พอลูกค้าได้เขาก็จะแบบเฮ้ยได้ด้วยดีใจจังเลย แบบไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็เบิกก็มีชดเชยมาให้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ทีนี้ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มได้ยังไง เดี๋ยวเรามา อ่าเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนี้ก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่จะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเปียจะลองเข้าใบเสนอให้ดู ว่าเราจะสามารถ up case size ตรงนี้ได้ยังไง อายุที่ซื้อได้นะคะอหนึ่งเนี่ยซื้อได้สิบหกปีขึ้นไปนะคะ ถ้าเด็กเล็กๆซื้อไม่ได้ เพราะเสมือนกับประมาณว่าอหนึ่งสำหรับคนที่มีรายได้อะค่ะมันเลยต้องทำแบบซื้อเพื่อชดเชยรายได้ที่ขาดหายเนาะเพราะฉะนั้นอหนึ่งจะซื้อได้เด็กสิบหกขึ้นไปนะคะ สูงสุดที่ซื้อได้คือหกสิบ และสามารถซื้อต่อเนื่องได้จนถึง เจ็ดสิบ ความหมายคือว่าถ้าอายุ หกสิบเอ็ด แล้วจะมาซื้อตัวอหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องซื้อมาตั้งแต่ก่อนก่อน หกสิบเอ็ด ค่ะ สุดท้ายคือต้อง หกสิบ เนาะ แล้วจะต่อไปได้อีก สิบ ปี โอเคไหมคะ วงเงินขั้นต่ำคือ หนึ่งแสน สูงสุด หก ล้านเลยว่าไป และที่สำคัญคือซื้อได้ไม่เกิน สาม เท่าของสัญญาหลักในแต่ละเล่ม โอเคไหมคะ ถ้าทำทุนหลักไว้ หนึ่งแสน ซื้อตัวอหนึ่ง อสอง อสาม เนี้ย ไม่เกิน สามแสน ถ้าทำซื้อไว้ หนึ่ง ล้าน ตัวหลัก หนึ่ง ล้านก็ซื้อได้ไม่เกิน สาม ล้าน แบบนี้นะคะ อ่ะมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่อยากจะเติมไปคือตัวฆาตกรรมจลาจล หรือตัวย่อมันเรียกว่าคอจอ คอละคังแล้วก็จอจานเนาะฆาตกรรมจลาจล นะคะ หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า อาร์ ซี ซี อาร์ ซี ซี นะคะ ตัวนี้ ไว้ทำอะไร มันจะใช้กรณีที่ผู้เอาประกันภัยถูกฆ่าหรือถูกทำร้ายร่างกายโดยเจตนา โดยที่ผู้เอาประกันเนี้ยไม่มีส่วนยั่วยุหรือว่าไม่ได้เกิดจากการทะเลาะวิวาทคือลูกหลงอะว่าง่ายๆโดนลูกหลง แล้วโดนยิงหรือโดนตีโดนอะไรก็ตามแต่แล้วเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยจะจ่ายในกรณีแบบนั้น หรือการจลาจลการปฏิวัติโน่นนี่นั่น ที่ตัวเองไม่ได้ไปอยู่ในม็อบนั้น ไม่ได้ไปร่วมประท้วงกับเขาแล้วเสียชีวิต ตัวนี้จ่ายได้นะคะ แต่ถ้ามีส่วนไปอยู่เป็นแกนนำเป็นโน่นนี่ไม่จ่าย โอเคไหมคะ บอกอ้าวแล้วมันต่างอะไรกับอุบัติเหตุ ต้องบอกแบบนี้ว่าตัวนี้มันเป็นการซื้อเพื่อกันความสุ่มเสี่ยงอะค่ะว่าอย่างเช่น เอ่อ แบบขับรถชน มีรถมาแล้วชนกันแล้วเกิดเสียชีวิต ถ้าอุบัติเหตุธรรมดาชนกันก็จบใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสำนวนตำรวจสืบมาว่าอ้อเขามีคดีพัวพันกันหรืออะไรกันก็ตามแต่แล้วเหมือนตั้งใจชนเพื่อให้ตายอย่างเงี้ยหรือว่าตั้งใจยิงนึกว่าลูกหลงแต่จริงแล้วคือตั้งใจจะยิงให้ตายอะไรประมาณอย่างเงี้ย ถ้าสำนวนออกมาแบบนั้น แล้วไม่ซื้อตัวคอจอตรงนี้เอาไว้อะค่ะ บริษัทไม่จ่ายนะ บริษัทจะไม่จ่ายตัวอไอตัวอหนึ่งนั้นน่ะ คือคอจอจะซื้อได้ต้องซื้ออหนึ่งก่อน นึกออกไหมคะ ต้องซื้อพ่วงกันเป็นตัวเสริม เพราะฉะนั้นถ้าถูกคนอื่นทำให้เสียชีวิต แล้วไม่ซื้อคอจอประกันไม่จ่าย เพราะฉะนั้นกันเหนียวเพื่อไม่ต้องมาตรวจสอบกันว่าเออมันเป็นอะไรซื้อคู่ไปเลย เป็นอหนึ่งกับคอจอนะคะ ซื้อพ่วงไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตรงเนี้ยมันยังไง อ่าสมมติสมมติ เพศหญิงละกันอายุ ไม่เอายกตัวอย่างสามสิบห้าปีดีกว่า ถ้ายกตัวอย่างสี่สิบมันดูบ่งบอกว่ารุ่นไหนนะคะไม่เอาสามสิบห้าดีกว่า โดยส่วนใหญ่นะคะ สัญญาสุขภาพเปียมักจะแนะนำให้ใส่ในตัวยาวเนาะตัว ระยะยาว เอ แปดสิบห้า เพราะว่ามันจะครอบคลุมลูกค้า ความคุ้มครองลูกค้าไปได้ยาวๆ โดยที่ไม่ยกเลิกเว้นแต่ว่าลูกค้าเองจะเป็นคนยกเลิกนะคะ และตัวนี้มันสามารถซื้อต่อเนื่องได้จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรอย่างยิ่งที่จะใส่ใน เอ แปดห้า นะคะ อ่ะอันนี้เป็นซัมทุน อายุเอาเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งขอเป็นแสนหนึ่งก็ได้ จะเห็นภาพชัดๆ โอเค ทุนประกันหนึ่งแสนตัวอหนึ่งคืออะไรนี่เลยนะคะ เอ ไอ หรือวงเล็บว่าอหนึ่งแต่ถ้าในใบอันนี้มันเป็นมันเป็นใบเสนอที่อยู่ใน ในออนไลน์เนาะหมายถึงว่าในเว็บเอเจนซี่ของบริษัท มันก็จะเป็นจะมีตัวย่อภาษาไทยด้วย แต่ถ้าในแอปมือถืออะค่ะ ใน Discovery ไม่รู้ Discover Discovery เลยนะ เอ่อ ในในในตัวในตัวที่เป็นเอ่อ แอปมือถือเนี่ย มันจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว มันจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนเข้าใจว่า เอ ไอ คืออหนึ่งเนาะ เอ ไอ คืออหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาติ๊กกัน ทุนประกันหนึ่งแสนของ เอ ไอ ใช้เงินแค่หกร้อยเองเห็นปะ เมื่อกี้ผลประโยชน์ที่พูดมายาวเป็นหางว่าวอะค่ะ แสนละหกร้อยบาทเท่านั้นเองหกร้อยนี่คือต่อปีด้วยนะคะ ไม่ใช่ต่อเดือนหรือต่ออะไร นี่คือต่อปี เพราะฉะนั้นมันถูกมากๆที่เราจะ add เพิ่มได้นะคะ และ อาร์ ซี ซี เอ ไอ ตัวนี้ก็คือคอจอของอหนึ่งที่เห็นไหมคะ แสนละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ใส่ทุกกรณีถ้าซื้ออหนึ่ง เราจะได้ไม่ต้องมาลุ้นกันว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นเป็นอุบัติเหตุหรือการถูกฆาตกรรม นะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสี่ยง ลุ้นยังไงก็จ่ายประมาณนี้ และอันนี้ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุบริษัทก็จะจ่ายตามทุนหลักยืนพื้นอยู่แล้วหนึ่งแสนใช่ไหมคะ แล้วก็จากตัว เอ ไอ ตรงเนี้ยอีกหนึ่งแสน แต่ถ้าภัยครั้งนั้นเป็นสาธารณภัย ตรงนี้ก็จะจ่ายเป็นสองแสนบวกกับทุนหลักหนึ่งแสนเป็นสามแสนเห็นไหมคะ เขาสามารถเพิ่ม คุณค่าหรือค่าตัวของเขา ไปได้อีก อีกอีก step หนึ่งเลย โดยเงินแค่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง ต่อหนึ่งแสนเพราะฉะนั้นตัวนี้ซื้อสูงสุดได้แค่สามผมอ้าวถ้าเกิดสมมติจำไม่ได้มันจะเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง สมมติใส่ห้าแสนนะคะ ใส่ห้าแสนดูซิมันจะบอกว่าอะไร อ่าเห็นไหมคะ เขาจะฟ้องเลยว่าทุกตัวเหล่านี้ซื้อได้ไม่เกินสามเท่า ของสัญญาหลักเนาะ แล้วก็ไม่เกินสามสิบล้าน เพราะฉะนั้นมันก็จะฟ้องให้เราเลย และที่สำคัญกว่านั้นค่ะ ตัว เอ ไอ กับตัว อาร์ ซี ซี จะต้องเท่ากันเสมอในเล่มนั้นๆ สมมุติว่าซื้อ เอ ไอ หนึ่งแสนแล้วจะซื้อ อาร์ ซี ซี สามแสนได้ไหม ไม่ได้ มันจะต้องเท่ากันเสมอ นะคะ มี อะไรเพิ่มเติมอ่ะสมมุติสมมุติ อันนี้มันบอกว่า เอ๊ะ แล้วขั้นอาชีพมีผลยังไง ตรงขั้นอาชีพด้านบนเห็นไหมคะ ขั้นหนึ่งคือคนที่อยู่ในออฟฟิศแบบไม่มีความเสี่ยงเลย ขั้นสองก็คือเป็นเหมือนเซลล์เหมือนพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ออฟฟิศบ้าง ออกข้างนอกบ้าง เป็น นักขาย เป็นคนทำงาน ทั่วไปนะคะ ส่วนขั้นสามคือกลุ่มช่างและกลุ่มช่าง คนทำเรือน้ำมัน วิศวกรที่คุมไซต์งานหรืออะไรต่างๆเหล่านี้จะไปจะไปสามหรือสี่เนาะงั้นเดี๋ยวมาดูว่าเบี้ยมันต่างกันยังไง นะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่หกร้อยอันนี้เป็นเจ็ดร้อยเท่านั้นเองนี่คือจะมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นขั้นอาชีพมีผลนะคะ มีผลต่อการ คำนวณเบี้ยตรงนี้ด้วย โอเค นี่คือตัว เอ ไอ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะเพิ่มเพิ่ม case size เพิ่มเบี้ยประกันในเล่มนั้นๆได้ด้วยการขายอหนึ่งนะคะ แล้วก็พ่วงคอจอเข้าไป ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะได้ จะได้นับผลงานเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดูอีกทีก็ได้ นับผลงานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ค่าคอม รู้สึกว่าจะสามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อันนี้หนึ่งตัวในการที่เราจะเพิ่ม เพิ่มเพิ่มไอ้ตรงนี้เข้าไปอ่ะก็บอกเอ้ยถ้าเกิดไม่เอาอหนึ่งล่ะคะ จะเป็นเท่าไหร่บ้างเรามาดูอสองแสนละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้คุ้มครองอะไรก็คือคุ้มครองการเสียชีวิตใช่ไหมคะ แล้วก็คุ้มครองการสูญเสียอวัยวะสองตัว แต่จะไม่ได้เงินชดเชยไอ้รายสัปดาห์หรือว่าค่าฉีดเซรุ่มภัยสาธารณะ อะไรพวกนี้ไม่ได้ ได้แค่สองตัว เห็นไหม อาร์ ซี ซี ของอสองก็มีด้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยไอตัว อาร์ ซี ซี อหนึ่งคือร้อยยี่สิบห้าเนาะอันนี้ร้อยหนึ่งแบบนี้ค่ะนี่คือสามารถใส่ได้อสามล่ะอสามคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างเดียว แสนละร้อยห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นติดไปเลยนะคะ อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ สม่ำแบบว่า ได้แน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นติดแบบว่าเอ้ยถ้าไม่อยากให้เบี้ยมันโดดมาก ใส่อสามก็ได้ ใส่ไปสักสองแสนสามแสนอย่างเงี้ยก็สามสี่ร้อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถที่จะอัพได้อยากให้ใส่เป็นอหนึ่งมากกว่า เพราะลูกค้าจะได้ชดเชย แล้วเขาจะเห็นประโยชน์ของการทำประกันสุขภาพเพิ่มขึ้นนะคะ